วอัศวินมือถือครับรณกรศิษย์นายกพันศักดิ์
ถึงทันที ไก่ชนจิกแรงวัวชนสากสัตว์เรือยาวฟ้าน้ำใจรวมเป็นหนึ่ง
ง่วงนอน เรียกว่าทั้งคู่ก็มา ที่เวที มวยสนามมวยตะวันนาแห่งนี้มาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาขึ้นเวทีชกในรายการศึกดาวรุ่งน.สวรรพงศ์ วันนี้กลับมาใหม่อีกทีหนึ่ง มาเป็น คู่มวยในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับมวยวันจันทร์ศอกขวาเอาละครับแก้วอัศวินมือถือครับนี่ครับเจอศอกขวาแม่ตัดผมน่ารักมากครับอยู่ในวัยเรียนแล้วครับ
เป็นทรงที่ประหยัดแล้วก็ดูสะอาดนะครับ
สะอาดสะอ้านนะครับ
สมกับวัยครับสมกับกีฬามวยไทยด้วยนะครับ นี่ครับ ครับเดินเปิดเกมไปแล้วครับนี่ครับเจนใหม่ๆรุ่นแบบนี้ครับสนุกครับเร็วหน่อยนะครับ2 พัก 2ครับ ใต้กฎกติกามวยไทยครับพรบ 2542 เดินสับขาไปเรื่อยครับกรรมการกติกาทำหน้าที่ อุบลกับเชียงรายนะครับเชียงใหม่นะครับขออภัย เชียงใหม่ก็จะมีศึกมวยหญิงเกิดขึ้นนะครับวันที่ 28ไปให้กำลังใจกันครับ ดร.สุปราณีคุปตาสาครับ นี่เป็นหลานสาวของขุนพลน้อยเกียรติสุริยาครับแม่ไม่ทราบว่าพี่พลเป็นยังไงบ้างนะขอให้แข็งแรงและขอแข็งแรงปลอดภัยให้กำลังใจนะ
ครับ ก็ให้กำลังใจคุณชายป่วยอยู่นะครับพักรักษาตัวอยู่นะครับก็นั่นแหละครับอายุเยอะก็เป็นไปตามสังขารแล้วครับตามวัยนะครับแต่ว่าดูแลตัวเองดีๆครับ
ครับ ครับ เข้มแข็งครับขุนพลน้อยเกียรติสุริยา นักชกสายเลือดจากสายบุรีปัตตานีครับบ้านเดียวผู้บรรยายนะครับ เข้มแข็งแข็งแรงครับนักสู้ ครับเดินไม่หยุดนะครับน้ำเงิน ขยันเตะขยันต่อยครับเจนใหม่ๆได้โอกาสได้แสดงครับปล่อยให้เต็มที่ครับโอ้ยมีศอกครับฝ่ายแดง พยายามจะเขี่ยให้ล้มน้ำเงินนี่ดูท่าทางจะดื้อครับ ดูท่าทางจะเป็นเด็กดื้อครับ รณกร อมข่อยซะด้วยมา เด็กดอยแข็งแรงพลิกตีโอ้ยเอาแล้วครับหมดยกที่หนึ่ง
รณกรนะครับ
รณกรศิษย์นายกพันศักดิ์นะครับศิษย์นายกพันศักดิ์
ก็มาด้วยกันกับทางด้านของท่านดงเดชนะครับรณกรนะครับ นี่นักชกจากอุบลราชธานี รายที่3ครับท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะแล้วเนี่ยครับเดินเข้าไปครับ แก้วอัศวินมือถือครับดาวรุ่งอนาคตดีอาวุธมีทุกอย่างครับมีขวางหน้ามีศอกสลับด้วยครับเด็กรายนี้นะครับ ชื่อยังไม่ใหญ่นะครับเอาละครับชวนทะเลาะแล้วรณกร มาไกลครับอมก้อยเชียงใหม่ศอกขวาใส่เข้าไปศอกขวาสวนคืนมาเอาละครับ ศอกปลิวว่อนแล้วครับทันแรกกันอย่างนี้เชื่อว่าเดี๋ยวคุณหมอมีงานทำอีกแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับ เล็บ เย็บเสร็จหรือยังคู่ที่ผ่านมาโอ้โหน้ำเงินนี่เดินไม่หยุดนะครับ ครับขยันครับเปิดเกม แต่ว่าดูจังหวะดูตามมาตาโอ้โห 3-4 เมตร5 เมตร ครับไม่สนครับอาศัยทนทื่ออาศัยทนแล้วก็ดื้อมา แยกเขี้ยวแล้วแต่กว่าจะถึงตัวต้องฝ่าดงแข้งเข่าไปก่อนครับล็อกตี แม่หัวศีรษะหลุดออกไปนอกเชือกครับ ว่ากันใหม่ครับสายแย่ไว้ แก้วแม่ฉลาดครับแก้วขณะที่เรี่ยวแรงนั้นต้องยกให้เลยครับ รณกรชื่ออย่างกับพระเอกเอาแต่ว่าตอนนี้เป็นพระบูก่อนครับ
เอาละครับบูอย่างเดียวครับบูสู้อยู่แล้วนะครับรณกร อย่างที่เรียนไปครับ มาเด็กบนดอยนี่มันอยู่บนพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเลยครับ เพราะฉะนั้นปอดมันจะใหญ่ครับอ้าวปูเข้าไปถึงตัวเอาละครับแก้ว เรียวให้ออกนะครับ เรียวให้ได้ให้ตลอดเลยครับเนี่ยครับขวางหน้า เลือกนะครับในขณะที่รณกรแกขยันนะครับท่านผู้ชมดูดีๆครับดูนะครับโอ้โห ถึงตัวยังออกอาวุธได้คุณชายดูนะครับ
แม่ ไม่ทราบว่ารับประทานอะไรมาครับเรี่ยวแรงไม่ตกเลยนะครับนี่ครับ ถามว่าโดนไหมก็โดนแล้วครับแต่ว่านี่โดนแล้วยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับ เดินอัดต่อยท้องต่อยหน้าไปด้วยครับโอ้โห ครับยกที่3ครึ่งทาง แน่นอนครับจังหวะฝีมือฝ่ายแดงนะครับ แก้วอัศวินมือถือรณกรนี่แม่ แรงดีไม่มีตกครับ ประเภทมอเตอร์ไซค์ไปข้างหน้าเอามา พร้อมบูพร้อมแลกพร้อมเปิดแม่ไม่สนไม่มีลูกป้องกันตัวด้วยนะครับ เอาร่างกายแลกครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับเชิงไม่สนนะครับดับไฟหน้าดับเครื่องชนแล้วรณกรเนี่ยครับหมัดขวาแข้งขวามาที่ ต้องชื่นชมแล้วครับ แข้งขวาใส่เข้าไปในขณะที่แก้วครับเนี่ยครับอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อกข้างดูนะครับหมัดขวาหมัดขวาหมัดเดียวคุณชายมันต้องแบบนี้นะครับ
โอ้ โอ้โห
บางคนต่อยหมัดเดียวหายแต่ว่ารณกรครับต่อยท้องต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยท้องครับต้องชื่นชมน้องเลยครับ
นี่ครับหมัดเดียวแต่ว่ามีหลากหลายนะครับเป้าหน้าเป้าตัว หัวอกขั้วหัวใจเอาแลกสับศอก โอ้โหบรรยายและสนุกครับไม่เหงาเลยนะครับดูครับ แม่ปกติมวยเวทนี่รุ่นนี้นี่ อาวุธทีเดียวทีเดียวนะครับแต่ว่าน้ำเงินนี่ไม่ใช่ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นนักมวยฟิลิปปินส์สมัยก่อนก็บอกว่ายี่ห้อหัวกะโหลกไขว้นะครับแบบนี้
นั่นแหละครับ ตั้งกำแพงหน้าขวางคาไว้นะครับทางด้านของแก้ว ซึ่งที่ผ่านมานะครับก่อนหน้าที่จะนำมาขึ้นป้ายในวันนี้ทีมงานผู้ช่วยนะครับเห็นแล้วละครับเพราะว่าเขาชกอยู่ในรายการศึกดาวรุ่งนอสวนพงศ์ ซึ่งแววดีนะครับเลยนำมาขึ้นป้ายให้เจอกันวันนี้แหละครับ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับวนออกข้างแล้วครับทางด้านของแก้วตั้งกำแพงหน้าขวางคาไว้ครับขวางคาไว้กติกาปิยวงศ์นะครับบนเวทีแยกออกมาไปต่อครับดูนะครับ ใส่สุดจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของรณกร ทรงอาจจะไม่สวยแล้วครับไม่เน้นทรงนะครับแต่ว่าเน้นสุดครับบิดหักเททิ้งลงไปครับ นั่นแหละครับ ไปต่อครับไปต่อหมัดขวามาต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าคุณชาญมาแล้วเข่าขวายัดเข้าไป
โอ้
โอ้
ไม่ไหวครับ
ย
เหลือเชื่อจริงๆครับดุจริงๆครับเด็กคนนี้ กองเชียร์ไม่ผิดหวังเลยครับ โอ้โหแต่ว่ากว่าจะสำเร็จโทษนะครับ ต้องลงทุนเยอะเลยครับ จำชื่อดีๆครับดื้อจริงๆครับ ครับโกไรแอดตัวใหม่อย่างที่ผมเรียนไว้ครับ
โอ้ปอนใหญ่ปลายแรงมากครับชูมือให้กับทางด้านของรณกร ศิษย์นายกพันศักดิ์นะครับ มาคู่กับ